มีมนต์ใด
โอเคครับผมเริ่มที่ท่าแรกกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับให้ชี้ไปข้างหน้านะครับ จังหวะที่แปด และให้หมุนมือเข้านะครับที่หนึ่ง สองและทำหัวใจต่อเลยที่สาม สี่และชี้ที่ตัวเองนะครับที่ห้า หก เจ็ด จากนั้นครับผมให้งงที่แปด หนึ่ง สองและเป็นผีต่อเลยครับที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ดและขาชิดหันขวาครับที่แปด จากนั้นถอยหลังนะครับก้าวขาขวามือซ้ายชี้หนึ่ง หันขวาและมือซ้ายนะครับมองสองและหันกลับมาที่สามครับผมจากนั้นมือขวานะครับชี้ที่ตาที่สี่และห้ามือซ้ายเท้าเอวนะครับจากนั้นวาดมือลงที่หก และชิดที่เจ็ดนะครับพร้อมกับชี้ที่หัวและลงที่แปด จากนั้นก้าวขาซ้ายมือขวาครับหัวใจหนึ่ง สองก้าวขวามือซ้ายที่สาม และออกที่สี่ จากนั้นครับผมนอนลงที่ห้า โอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วดูกันบ้างนะครับ ทางนี้ทางนี้นะครับโอเค stand by ห้า หก เจ็ดชี้แปดหมุนหนึ่ง สองหัวใจสาม สี่ชี้ห้า หก เจ็ดงงแปดและหนึ่ง สองผีสาม สี่ ห้า หก เจ็ดหันแปดชี้หนึ่งมองสอง สามเร็วมองและห้าวาดหก เจ็ดลงแปดซ้ายหนึ่ง สองขวาสามออกสี่ลงห้า หก เจ็ด แปด เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างถ้าพร้อมแล้วนะครับไปลุยกันเลยโอเคครับผม เตรียมพร้อมครับรอจังหวะฟรีสไตล์เฮ้ ห้า หก เจ็ดชี้แปดหมุนหนึ่งสองหัวใจสามสี่ชี้ห้าหกเจ็ดงงแปดและหนึ่งสองผีสามสี่ ห้าหก เจ็ดหันแปดชี้หนึ่งมองสองสามชี้สี่และห้าวาดหกเจ็ด แปดเก้าหนึ่งสองสามออกสี่นอนห้าหกเจ็ด เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงทาสมนต์คนดีนะครับผมของพี่กุ้งสุธิราชนะครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับเขาจะเอาแบบเพลงมาแบบ speed ขึ้นนะครับเพลงก็เลยจะแบบดูน่ารักดูน่าเต้นนะครับแล้วก็ท่าเต้นก็แบบน่ารักสนุกสนานด้วยนะฮะมีผีด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเต้นนะครับก็สามารถฝึกเต้นได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ทันนะครับเพราะว่าเพลงค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย